ปลาโคกมันบ่
นั่นว่าแล้ว ว่าแล้ว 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 ต้องมานั่ง กล่องแฮ่งน้อยๆอยู่ นั่งทับละบาดนี้เอาสิให้หยิบจั่งใดเฮ็ดริบบิ้นบัดนี้เอา เว้ โอ้ยจกได้ส่ำนี้มาเฮ็ด โอ้ยเอาหนีบ นั่งแล้วก็หนีบนำให้มันแล้ว โอ้ย กวนแท้ๆหม้องอื่นบ่อึดบ่อยากบ่ไปนอนไปนั่ง เว้าแล้วยังสิมาเสิร์ชอยู่ทำหูทวนลมเขาเด้อ โอ้ยนางงาม
บ่ได้
โพด โพดโพบักโม่บักแตง พูน เต็มกะลังพอดีเลย นายเด้